สวัสดีครับ คลิปนี้พี่ดอยมาสอนลบบัญชี Facebook แบบถาวรครับ ซึ่งเราต้องเตรียมรหัสผ่านของบัญชี Facebook นี้ไว้ครับ ถ้าใครลืมรหัสผ่าน พี่ดอยมีคลิปสอนไว้แล้วครับ จะใส่ลิงก์ไว้ในคำอธิบายวิดีโอนี้ครับ และอีกเรื่องหนึ่งครับที่มักถามกันเข้ามา ขออธิบายในช่วงต้นนี้เลยครับ คือ เมื่อสั่งลบ Facebook แบบถาวรแล้ว จะใช้เวลาอีก สามสิบ วันครับ จึงจะถูกลบอย่างถาวรครับ ระหว่าง สามสิบ วันเราสามารถทำการกู้บัญชีกลับมาใช้งานต่อได้ครับ ตัวอย่างนี้จะลบบัญชี Facebook ในแอป Facebook ครับ ไปเริ่มกันเลยครับ เปิดแอป Facebook ครับ หาแถบเมนูคำสั่งครับ อาจอยู่ด้านบนหรือด้านล่าง แล้วเลือกที่เครื่องหมายขีดสามขีดครับ จะเข้าสู่หน้าเมนูครับ เลื่อนลงไปส่วนล่างครับ เลือกคำสั่งที่เป็นรูปเฟืองครับ การตั้งค่าและความเป็นส่วนตัวครับ จะมีคำสั่งย่อยแสดงออกมาเลือกที่คำสั่งการตั้งค่าครับ เมื่อเข้าสู่หน้าการตั้งค่าครับ ที่ส่วนบนครับ รายการแรกรูปหัวคนครับ เลือกข้อมูลส่วนตัวและข้อมูลบัญชีครับ แล้วเลือกรายการล่างสุดครับ การเป็นเจ้าของและการควบคุมบัญชีครับ กดเลือกครับ เมื่อเข้าหน้าการเป็นเจ้าของแล้วนะครับ เลือกการปิดการใช้งานและการลบครับ เมื่อเข้าหน้าการปิดใช้งานและการลบนะครับ ค่าตั้งต้นอยู่ที่ปิดใช้งานบัญชีครับ ซึ่งมีรายละเอียดตามเนื้อหานั้นครับ แต่สำหรับที่ต้องการลบครับ เลือกที่ลบบัญชีครับ เมื่อลบบัญชี Facebook แล้วจะไม่สามารถกู้คืนได้ นอกจากนี้ Messenger และข้อความทั้งหมดจะถูกลบด้วยกดเลือกดำเนินการต่อเพื่อลบบัญชีครับ หากเหตุของการจะลบบัญชีนะครับ เกิดจากปัญหาการใช้งาน Facebook เลยมีคำตอบคำแนะนำให้ครับ สามารถกดเลือกดูได้ครับ แต่ถ้าจะลบแน่นอนแล้วกดที่ดำเนินการต่อเพื่อลบบัญชีครับ Facebook ยังมีคำอธิบายเพิ่มเติมครับ เกี่ยวกับการเก็บรักษาข้อมูล เก็บบัญชี Messenger หรือว่าดาวน์โหลดข้อมูลเก็บไว้นะครับ ถ้าต้องการลบโดยไม่เก็บข้อมูลใดๆเลยกดเลือกลบบัญชีครับ รอสักครู่ครับ เข้าสู่หน้ายืนยันการลบครับ ซึ่งเราต้องกรอกรหัสของบัญชี Facebook อันนี้ครับ ทำการป้อนรหัสผ่านครับ ถ้าใครจำรหัสผ่านไม่ได้นะครับ พี่ดอนมีคลิปวิดีโอวิธีการดูรหัสผ่านและการสร้างรหัสผ่านใหม่จะใส่ลิงก์ไว้ในคำอธิบายวิดีโอนี้ครับ กรอกรหัสผ่านเรียบร้อยแล้วกดดำเนินการต่อครับ มาสู่หน้ายืนยันการลบบัญชีอย่างถาวรนะครับ เขาบอกว่าเรามีเวลาอีก สามสิบ วันครับ ในการเปิดใช้บัญชีอีกครั้งหนึ่งครับ เพื่อเป็นการยกเลิกการลบ และการลบจะเกิดขึ้นหลังจากผ่านไปแล้ว สามสิบ วันครับ ซึ่งจะไม่สามารถเรียกคืนเนื้อหาหรือข้อมูลใดๆได้อีกครับ แน่ใจแล้วที่จะลบครับ ทำการยืนยันโดยกดลบบัญชีครับ ถ้าระบบ Facebook ได้รับคำสั่งแจ้งลบบัญชีแล้ว ระบบจะส่งอีเมลมาแจ้งเราครับ ตามตัวอย่างนี้ครับ ใน Gmail ได้รับข้อมูลแจ้งจาก Facebook ครับ แล้วก็ในหน้าแอปขึ้นว่า session หมดอายุครับ กดตกลงครับ จะกลับเข้าไปหน้าเลือกบัญชีอื่นครับ หากแอปนั้นมีหลายบัญชี เดี๋ยวพี่ดอนจะลบบัญชีที่ไม่ใช้ออกครับ คือบัญชีสมหวัง กดเลือกที่เครื่องหมายเฟืองด้านล่างครับ ระบบจะแสดงรายการบัญชีครับ เลือกบัญชีที่ต้องการลบออกจากแอปนี้ครับ กดเลือกลบบัญชีครับ ลบเสร็จแล้วครับ กดที่คำสั่งปิดด้านบนซ้ายครับ เรียบร้อยครับ การลบบัญชี Facebook แบบถาวรในแอป Facebook ครับ